ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
สะดุ้งทั้งรัฐบาลแม่ทัพภาคที่สองซัดเต็มหน้า ชี้เจ็ดขวบยังคิดได้ เหตุจำเป็นต้องปิดด่าน ลั่นไม่มีเวลาทะเลาะกับใคร เหนื่อยเพื่อคนไทย จากที่แม่ทัพภาคที่สองค่ะได้มีการออกมาพูดคุยประสบการณ์กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ พร้อมประเด็นหลากหลายที่ตามมา แต่มีช่วงหนึ่งค่ะ ซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดงาน ได้มีการออกมาบอกเล่าไว้อย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปิดด่าน ปิดปราสาทตาเมือนธมโดยวันนี้ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์ผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้มีการโพสต์ภาพและข้อความ โดยการแชร์ค่ะจาก Facebook ของอุดมรักถึงเรื่องราวของนายทหารกับเยาวชน ซึ่งทีมข่าวคริติกค่ะได้มีการตรวจสอบถึงที่มาก็พบว่าผู้ที่ใช้ Facebook ชื่ออุดมรักมีการระบุอยู่ที่สาธิตเกษตร ได้มีการโพสต์ภาพค่ะและก็ข้อความเล่าถึงเหตุการณ์ในวันงานที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ซึ่งก็มีเนื้อหาบางช่วงค่ะที่น่าสนใจว่า สาธิตเกษตรของเราได้รับเกียรติจากพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สอง และพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกมาบรรยายในหัวข้อเรื่องเล่าจากแนวหน้า และการรักษาอธิปไตยของชาติ โดยมีจุดเริ่มต้นจากห้องเรียนวิชาสมรรถนะเพื่อชีวิตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม หน่วยการเรียนรู้ชื่อ เรียนรู้ชายแดนและการเสียสละของทหารชายแดน เริ่มจากการเรียนรู้ในห้องเรียนสู่การปฏิบัติจริงที่ทางโรงเรียนสาธิตเกษตร ร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าจัดโครงการสาธิตเกษตรรวมใจสู้แนวหน้า ปลูกต้นกล้าแทนคุณแผ่นดิน เพื่อสร้างสำนึกความเป็นพลเมืองและเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกถึงหน้าที่ของประชาชนชาวไทยด้วยการขอบคุณและส่งกำลังใจให้แก่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศและชายแดน เราเปิดรับบริจาคสิ่งของที่จำเป็นตามความต้องการของทางกองทัพภาคที่สอง เช่น ห้องน้ำเคลื่อนที่ เก้าอี้สนาม ลวดน้ำ และนัดหมายว่าท่านแม่ทัพภาคที่สองจะมารับมอบด้วยตนเอง ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ก่อนจะมีเหตุการณ์ยิงปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชาตอนที่มีเหตุการณ์ไม่สงบยังอดคิดไม่ได้ว่าท่านน่าจะมาไม่ได้ วันนี้นับเป็นโชคดีของพวกเราที่ได้รับฟังเรื่องราวจากแนวหน้าจริงๆ มีความน่ารักมากมายเกิดขึ้นในหอประชุม โดยเด็กๆนักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ม หก จำนวน สามพัน กว่าคนนั่งฟังอย่างตั้งใจ ท่านแม่ทัพและเสตอดก็บรรยายได้เก่งมากๆ เด็กๆมีส่วนร่วมตอบคำถามทุกคำถามที่ท่านผู้บรรยายถามแทรก เช่น เมื่อท่านแม่ทัพถามว่ามีคนเอารูปลุงแม่ทัพไปตัดต่อเป็นภาพไว้ผมยาวปัดเป๋ เด็กๆคิดว่าลุงแม่ทัพหล่อไหม หรือเมื่อท่านถามว่าเด็กๆคิดว่าอะไรเกิดขึ้นเมื่อวัยรุ่นกัมพูชาราว ยี่สิบ คนและวัยรุ่นไทยราว ยี่สิบ คนนัดเจอกันที่ปราสาทตาเมือนธมเด็กๆก็ตะโกนพร้อมกันว่าตีกันคุณลุงแม่ทัพกุ้งก็ชมกลับว่าอายุเจ็ดขวบยังคิดได้เลยนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่จำเป็นจะต้องปิดด่านมีนักเรียนคนหนึ่งถามว่าท่านแม่ทัพเคยเหนื่อยไหมครับและอะไรที่ทำให้ท่านเหนื่อยมากที่สุดคำตอบคือลุงแม่ทัพไม่เคยเหนื่อยไม่มีเวลาเหนื่อยไม่มีเวลาเป็นไข้ไม่มีเวลาทะเลาะกับใครเพราะถ้าแม่ทัพเหนื่อยแล้วคนอื่นจะเป็นยังไงลุงแม่ทัพไม่เคยเหนื่อยที่จะทำเพื่อประชาชนชาวไทยยังมีคำสอนอีกมากมายที่ท่านฝากไว้กับเด็กๆเช่นควรรับฟังข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติและมีวิจารณญาณท่านให้สัญญาว่าจะดูแลแผ่นดินไทยเพื่อชาวไทยอย่างดีที่สุดวันนี้เห็นภาพนักเรียนป หนึ่ง ถึงม หก ห้อมล้อมท่านแม่ทัพเป็นภาพที่น่ารักเหลือเกินนักเรียนมัธยมปลายหญิงคนหนึ่งบอกกับดิฉันว่าหนูฟังท่านเล่าแล้วรู้สึกฮึกเหิมภูมิใจและรักประเทศไทยจังค่ะก่อนหน้านี้ทีมข่าวคริติกค่ะพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจกองทัพภาคที่สองค่ะได้มีการโพสต์ข้อความแล้วก็คำสั่งของกองทัพภาคที่สองเฉพาะที่ สองหนึ่งสามทับสองห้าหกแปด เรื่องการปิดจุดผ่านแดนตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาและสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่รับผิดชอบ หนึ่ง งดการผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกประเภท สอง งดการเดินทางผ่านเข้าออกของประชาชน การค้าขายทุกประเภท นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และ สาม งดการเยี่ยมชมปราสาทตาเมืองทม และปราสาทตาควายของนักท่องเที่ยว เพื่อปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยนอกจากนี้ทีมข่าวคริติกค่ะยังพบอีกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่าที่ปราสาทตาเมืองทมได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างวัยรุ่นชาวกัมพูชาที่ตั้งใจมาหาเรื่องโดยเฉพาะ ขณะที่ในวันเดียวกันเพจหลวงพี่จัสตินวันยูดูมีนได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความว่ากลุ่มอินฟูเขมรบุกป่วนปราสาทตาเมืองทมจนเกือบมีเหตุปะทะ โดยกลุ่มอินฟูเขมรแห่กันมาเที่ยว ทำท่าทางยั่วยุและท้าทายนักท่องเที่ยวไทย จนทหารไทยต้องควบคุมสถานการณ์ แต่พวกกลุ่มคนดังกล่าวยังไม่หยุดเรียกพวกกลับมาสมทบก่อกวนอีกรอบ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ฟันธงอิงรอดยากหลุดทั้งครม.เปิดข้อมูลชัดๆเลขาสมช.จุดอ่อน พยานหักล้างไม่ได้ กรรมการข้าราชการถูกหักคอลากขึ้นศาล จากที่มีการรายงานถึงการชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญของแพทองธาร ต่อข้อสงสัยในการเสนอผลประโยชน์ให้ฮุนเซน ขณะที่พยานค่ะอย่างเลขาสมช.
อาจเป็นจุดอ่อนหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะผู้รู้และนักกฎหมายหลายรายก็ได้มีการให้ความเห็นที่ตรงกันแบบฟันธงว่ารอดยาก ทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีดังกล่าวที่น่าสนใจโดยเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาดร.ณัฐวุฒิ วงศ์เนียม นักกฎหมายมหาชน มีการกล่าวในรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆ ทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ ดำเนินรายการโดยบุญระดมจิตดอน ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการนัดไต่สวนพยานจำนวนสองปาก คือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง และนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ดร.ณัฐวุฒิค่ะ กล่าวบางช่วงที่สำคัญว่าตัวแปรหลักคำชี้แจงของนางสาวแพทองธารฟังขึ้นหรือไม่ หากพิจารณาจากการนำพยานมาไต่สวนปากนายฉัตรชัยที่ระบุเกี่ยวพันในฐานะผู้ทำงานร่วมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพทุกเหล่าทัพ และเป็นบุคคลที่ทราบถึงเจตนาอันแท้จริงของตนเองในการสนทนากับฮุนเซน ประเด็นที่ฝ่ายสวสีน้ำเงินร้องว่านายกรัฐมนตรีขัดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บ สี่ และวงเล็บ ห้า ทำให้พ้นจากตำแหน่งหรือไม่ ประเด็นหลักเพราะการขาดคุณสมบัติเป็นอิทธิฤทธิ์รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง กรณีคลิปสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารกับฮุนเซน ศาลจะกำหนดประเด็นสั้นขึ้น ตัดสินง่ายขึ้น เนื้อหาจะแยกเป็นสองกรณีกรณีที่หนึ่ง ความเห็นต่างลักษณะฝ่ายตรงข้ามกับแม่ทัพภาคที่สอง และกรณีที่สอง นางสาวแพทองธารพูดว่า นายฮุนเซน อังเคิล อยากได้อะไรก็บอกมาได้ การสนทนาอาจตีความข้อเท็จจริง ในกรณีที่สอง อยากได้อะไรก็บอกมาได้ ในลักษณะกว้างว่าเอื้อผลประโยชน์ให้แก่ต่างชาติหรือไม่ แม้จะนำพยานปากนายฉัตรชัยมาเบิกความหักล้างถึงเจตนาไม่อาจหักล้างได้ เพราะเจตนาเป็นเรื่องภายใน กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา ดร.ณัฐวุฒิระบุว่าเหตุผลเช่นนี้เพราะมาตรฐานจริยธรรมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ แปด กำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต ไม่แสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้สำหรับตนเองหรือผู้อื่น จุดอ่อนพยานฝ่ายผู้ถูกร้อง ตัวแปรหลักในขณะที่สนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารกับฮุนเซน ส่วนนายฉัตรชัยพยานไม่ได้อยู่ด้วย หรือกำกับในขณะพูดคุย และไม่ได้ยินในขณะพูดคุย เจตนาแท้จริงตรงนี้ขณะพูดคุยและระยะเวลาห่างกัน ผู้สื่อสารอาจเปลี่ยนเจตนาแท้จริงได้ เพราะในขณะนี้ นางสาวแพทองธารและฮุนเซนยังไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกัน ดังจะเห็นได้จากการแถลงยอมรับว่าพูดจริงแบบไม่ทันตั้งตัวสู้คดี เป็นจุดอ่อนมีผลต่อน้ำหนักพยาน เพราะอาจจะเป็นการเบิกความช่วยเหลือนางสาวแพทองธารได้ เพราะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาทำให้พยานปากนี้มีน้ำหนักน้อย อย่างไรก็ตามค่ะ ดร.ณัฐวุฒิกล่าวว่าจากคลิปเสียงประเด็นอังเคิลอยากได้อะไรก็บอกมาศาลอาจตีความหมายกว้างว่าเป็นกรณีให้อดีตผู้นำกัมพูชาได้ใช้ประโยชน์ในตำแหน่งของตนเองได้ กระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง ทำให้สถานะความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ และทำให้คณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกเจ็ด วงเล็บหนึ่งนอกจากนี้ ดร.ณัฐวุฒิค่ะยังมีการอธิบายว่าหลักสำคัญโดยเฉพาะตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งเก้า ในการออกข้อกำหนดมาตรฐานจริยธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บังคับใช้กับ สส สว หรือรัฐมนตรีด้วย ดังนั้นนางสาวแพทองธารอย่าไปฝุ่นเข้าตาหลงต่อสู้เฉพาะการกระทำไม่ฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมนักการเมืองแต่ต้องไปหักล้างมาตรฐานจริยธรรมปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ แปด ให้ได้ หากพิจารณาภาพรวมนั้นพยานบุคคลที่นำไปหักล้างกับคลิป กล้าฟันธงเลยว่านายกรัฐมนตรีโอกาสรอดยาก เพราะศาลรัฐธรรมนูญตีความได้หลายนัยยะ และพยานหลักฐานฝ่ายผู้ถูกร้องแทบจะหักล้างไม่ได้ พูดภาษาชาวบ้านพยานหลักฐานฝ่ายผู้ถูกร้องฟังไม่ขึ้นล่าสุดค่ะวันนี้ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คอลัมนิสต์ชื่อดังของไทยโพสต์ผักกาดหอม ก็ได้มีการเผยแพร่บทความเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวด้วย โดยมีการใช้หัวข้อเรื่องว่าคำชี้แจงโกหกทั้งแผ่ ซึ่งมีเนื้อหาบางช่วงที่สำคัญว่า คดีคลิปเสียงสมเด็จวุ้นเส้นกับแพทองธารที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญจะจบลงในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้มีแนวโน้มสูงได้เปลี่ยนรัฐบาล นอกจากคำชี้แจงของแพทองธารแล้ว ยังมีพยานอีกหนึ่งปาก คือฉัตรชัยบางชวด เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ก็ประหลาดดีครับ พูดกันสองคน มีล่ามเป็นคนเขมร แต่ให้เลขาธิการสมช.เป็นพยาน ราวกับว่าคำพูดที่ปรากฏในคลิปเสียงเป็นมติของสมช.ที่เลขาธิการสมช.ได้รับรู้ทุกถ้อยคำก่อนที่นางสาวแพทองธารจะโทรไปหาอังเคิลวุ้นเส้น ถ้าเป็นแบบนี้เท่ากับลากสมช.มาร่วมรับผิดชอบด้วยใช่หรือไม่ เป็นกรรมของข้าราชการไทยครับ ถูกหักคอไปเป็นพยานในศาลก็ต้องไป